สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ Ink จะแนะนำตัว Pokemon ที่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ CP เยอะที่สุดในเกม หลังจากแปลงร่าง Mega แล้ว CP เกิน ห้าร้อย ห้าพัน เลย ตัวนี้ก็คือ Mega Charizard Y นี่เอง น้องๆที่มีตัว Charizard ไอ วี ดี ดี นะก็แนะนำให้ปั้นเลย เพราะใช้ได้ทั้งร่าง X ร่าง Y ถ้า Dragon Breath เนี่ยก็ชาร์จเร็วมาก ถ้า Dragon Claw เนี่ยก็ปล่อยท่าได้เร็ว และ Blast Burn เนี่ยก็เป็นท่าที่แรงมาก เก่งแค่ไหนเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องจับไปเป็น buddy ก่อน เพราะพี่ Ink ยังยับยังอัพไม่สุดนะอ่าเรียบร้อย ตอนนี้เราก็ก็เป็น buddy กันละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปอัพกัน เราจะไปเราจะแปลงร่างเป็น Mega ก็จะมีให้เลือกนะ ให้แปลงได้ทั้ง Charizard X และ Charizard Y ซึ่ง X เนี่ยก็จะเป็นท่ามังกรนะ แต่ Y เนี่ยก็คือจะ CP สูงกว่า ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาลองดูกันว่า CP เนี่ย ห้าพัน CP ห้าพัน กับอีกเจ็ดเนี่ย จะแรงแค่ไหนลองดูกันเลยอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาไปลองสู้กับหัวหน้าทีมละกัน เอาทีมอะไรดี เอาทีมสีฟ้าแล้วกันนะครับลุยกันเลย เจอซุยคูนอันนี้เป็นธาตุน้ำนะครับ ตัวนี้นี่ถือว่าเราแพ้ธาตุอยู่แต่ไม่เป็นไร อ่า เราก็ต้องใช้ตัว Dragon Claw เนี่ยสลายเกราะก่อนนะครับสลายเกราะก่อน เกราะที่หนึ่ง จะเห็นว่า Dragon Claw นี่ออกได้เร็วมากเลยนะ เราออกสองครั้งติดๆได้เลยมา แล้วเดี๋ยวเราก็ชาร์จ ชาร์จ ชาร์จก่อน ชาร์จ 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 เข้าไป เดี๋ยวชาร์จก่อน ชาร์จก่อน ไหนดูซิได้ Blast Burn กี่ทีรอบละ โอเค นี่ Blast Burn ได้รอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราชาร์จไปเรื่อยๆก่อน มา โอเค มาปล่อย Blast Burn เลย ตุ้ม ทีเดียวเกลี้ยง ต่อซ้ำอีกทีนึงเลย Blast Burn นี่แรงมากๆนะครับ ทีเดียวหายเลย สุดยอดมากๆเลยนะครับ ยังไงตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับ อยากให้ อัพกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่สุดๆ เป็นตัวที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ